นี่ คลิปนี้เป็นเมนูที่เราหาวันนี้นะครับ
นั่นก็ตกสีชมพูมาหันเลยให้เรา
อ่อมปลาค้อน้อยนะคะ นี่น้ำเดือดแล้วปลาค้อน้อยของเราวันนี้
โอ้นัง
ยำหมักหุงตำครับ ตำหมักหุงกินกับหมกปลาคอกับอะไรอีก เมนูของเรา หมกปลาคออย่างเดียวบ่ยาย
กินลาบปลา
โอ้ลาบปลา ลาบปลานิล
มาแล้วโทมัส กินหน่อยน้ำนะกิม
เอาลูกตอมเสียงเลยนะ
กินน้ำหน่อย น้ำเย็นนะกินดีขนาด เอาเยอะกว่านั้นอีก ไม่อิ่มหรอกเอาอีกเอาอีก
เอาเต็มจอกเลย
เอาอีกเอาอีก จะรีบมาดูโทมัสเด ไปไปนั่งทีนี้โทมัสโทมัสมาแล้ว
มะละกอก็เอาในต้นที่สวนนะคะ
นี่แม่ แม่กี้หรือไปแม่ดาวอันไหน
เออดาวจิ้มไว้
เก็บผักเน่ากินกับตำหมักหุง อืมกลิ่นผักเน่ายั่วยวนมาก โหกุ้งและปลาขอน้อย
แล้วล่ะ สิปิดจะน้อยสิยกขึ้นแล้ว
แล้วเราก็จะ
ครกแล้ว
เราจะลาบปลาด้วยนะคะวันนี้
หลังนี่นะ
อันนี้เตรียมน้ำต้มปลานะจ๊ะ
ต้มหัวปลา
เราจะกินราบปลาด้วยนะนี่ สับเรียบร้อยปลาวันนี้ ส้มตำเสร็จแล้วกินเป็นถาด มาแล้วค่ะฝีมือสับมะละกอ <laughs> คุณหมอตุ้ม อ่ะลงลงตำป่าตำป่าเครื่องลง
อือหือ น้ำขมมากเลย น้ำต้มปลา
<laughs>
ลืมใส่
ตึกปลาละอาบน้ำทาแป้งหน้าขาวครับ
ไอ้นุ่งนิ่ง
รสเด็ดรสเด็ดรสเด็ด
มันนอนเว้นที่ไปโรงเรียนนะ
อันนี้ต้มหัวปลาไส้ปลาอือหือนัว นัวแล้ว <laughs>
ลิ้นเลยอ่ะนาง
ลาบปลาอยู่ตรงนี้
โอ้ยร้อนมากเลยนะ
ได้ที่แล้ว
ใบใบมะม่วง
ต้มขี้ปลาคมคม
ลีกนะตัง
จะเอาน้ำ เอา
ผู้เฒ่ามักเด้อต้มขี้ปลาเนี่ย
นางหนุ่งหนิง พอเนาะ
จ้ะ
เอาแต่น้ำมัน
หืม เบยก
ตำปลายวกยวกยวก
นะอีกที่โจ๊กตักนะ อีกเดอะโจ๊กที่นะ อ๋อในตำอะไรชั่วอยู่เหรอ อืม
คุณครูมิ้นนะคะแม่ครัวหัวป่า ตึกปลาคอได้เยอะมากเลย ตำเป็นถาดครับ
ฮะ เออมาดาวไหนมา
มาลูกมา
ใส่ผักระเพิ่ม ยังไม่นัว
จะเข้มใดๆ
ไม่เค็ม
น้ำลายสลอแล้ว
เออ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  กิม เอาชิม
เอาเลย
เออต้องชิม
คนตำชิมเลย
มานะ
เปรี้ยว
ใส่น้ำตาล
ใส่หวาน
ก็ใส่น้ำตาลนิดเดียว
อืม
อ้าว
อย่าเยอะเด้อ เค็มได้ปะเนี่ยเมื่อกี้นี่ ใส่ปลาแดกอะไรอย่าเค็มได้
อัลลอฮ์เลยนะจะออกอัลลอฮ์เล็กเลย
มา โอ้อันนี้เมนู หมกปลาคอโอ้โห มาเทลงมา อืม โอ้
อย่างนั้นอย่างนั้นของเล่น
อ๋อ
ของเล่นใครถือมา
เอานั่ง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 พูดเลยนั่ง
เดี๋ยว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  อยากเล่นของเล่นกับน้องหนุ่งหนิง
เล่นไม่ได้เดี๋ยวฟาดหัวกัน นั่งปุลุละ
ฮะ
โตเลยโตเลยเบะบุลูก่อนเบะไว้
อ่าโอ้โหเป็นถาดเลย
ไป
เป็นถาดเลยมายายเตรียมพื้นที่ อืม ข้าวปุ้น ผัก หมกกุ้งหมกปลาคอ ลาบปลา นิล
อืม
ที่ตึกจะดุ้งได้ ตะกี้นี้ ใส่น้ำต้มหัวปลาและขี้ปลา
มันจะทับเท้าหลาน
ปี๊บปี๊บ นี่ลวกชะอมกินกับตำบักฮงและกินกับลาบปลา โอ้ยหอมนัวขนาดผักเน่าสมซื่อมันเนาะ ใส่เกลืออยู่บ่
ใส่
เออ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เหมาะข้าวคั่วเอ้ย
ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ไงนี่นี่นี่
ข้าวคั่วนะ
อืม
ข้าวคั่ว
ยกไปคั่วค่ะนี้
อืม
ใส่ข้าวคั่วเยอะๆอ่ะ
เรียบร้อยเมนู ลวกผักเน่า เรียบร้อยยกไปได้ ตั้งกระทะคั่วลาบปลา มาเลย
มามาเอาถุงมา นี่นี่ถุงอยู่นี่เอามา
เอาลงมาลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตักดิบให้บักอนันต์ก่อน
โอ้
เร็ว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  กินเชื่อมันก็กินบ่หมดดอก อยู่ในถุงคุณแหละ ตำหุงเสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วโอ้ผงนัวลง เรียบร้อย เมนูราบปลาเรียบร้อย
เกมเกมเกมยักษ์กันลูกฉัน
โอ้โห ลาบปลา หมกปลาคอใส่กุ้ง ตำถาดยั่วยั่ว ต้มหัวปลากับขี้ปลาโอ้โหมาบาดนี้
เอาเลยกินแล้วเอาช้อนเยอะๆใครจะยืนใครจะนั่ง
มา
งูนะ